นี่นะครับมาดูนะครับ ตู้สำหรับแช่น้ำนะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ นมอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะใช้ตู้เย็นนะครับ เพราะว่า เมื่อเราทำน้ำเต้าหู้เสร็จนะครับ เราก็จะมาใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ จะไปอุ่นขายวันไหนก็ได้นะครับ ขายเย็นขายร้อนก็ได้นะครับ ไปอุ่นขายตอนไหนก็ได้นะครับ ใส่ขวดใหญ่ก็ได้นะครับ ที่จะไปอุ่นขายนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องขวดละลิตรสองลิตรนะครับสามลิตรสี่ลิตรก็ได้นะครับ เราก็ไปทยอยอุ่นขายนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ มาดูขั้นตอนทำน้ำเต้าหู้นะครับ จะใช้ถั่วซีกนะครับนี่ถั่วหนึ่งกิโลนะครับ จะใช้ถั่วซีกนะครับ มาดูขั้นตอนขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ จะ ล้างถั่วก่อนนะครับ ล้างถั่วแล้วก็ค่อยแช่นะครับ ล้างถั่วประมาณหนึ่งหรือสองน้ำนะครับ แล้วก็ค่อย แช่นะครับ แช่ไม่ให้เกินสี่ชั่วโมงนะครับ นะครับ นะครับถั่ว หนึ่งกิโลนะครับ ใช้ถั่วซีกนะครับ ถ้าเม็ดไหนไม่ไม่ดีก็ไม่เอานะครับ เราจะไปล้างก่อนนะครับ ล้างประมาณหนึ่งหรือสองหรือสามน้ำนะครับ แล้วเราก็จะแช่นะครับ แช่ถั่วไม่เกินสี่ชั่วโมงนะครับ จำไว้เลยนะครับ อย่าแช่ถั่วเกินสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าอย่างนั้น พอเราไปทำน้ำเต้าหู้แล้ว มันจะแยกตัวนะครับ จะเสียมันจะแตกนะครับ นี่นะครับ สาเหตุนะครับที่น้ำเต้าหู้เรามันแยกนะครับ ก็เราแช่ถั่วนานเกินไปนะครับหนึ่งแช่ถั่วนานเกินไปสองล้างไม่สะอาดนะครับสาม แล้วก็ปั่นไม่ละเอียดนะครับ มันก็อาจจะแยกได้นะครับ แต่ถ้าทำไปตามที่แนะนำนะครับที่แนะนำไปไม่มีนะครับคำว่าแยกนะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราทำเป็นน้ำเต้าหู้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พยายามให้ขายให้หมดภายใน ไม่เกินเจ็ดชั่วโมงนะครับ แต่ก็ไม่ให้เกินเก้าชั่วโมงนะครับ เพราะว่าน้ำเต้าหู้เรามันอาจจะเสียได้แตกได้นะครับ เพราะว่ามันนานเกิน เพราะว่าทุกอย่างนะครับ ถ้าเมื่อเขา สำเร็จสำเร็จแล้วนะครับ เป็นน้ำเต้าหู้แล้วนะครับ เขาก็จะมีอายุของเขานะครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือนมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าอยู่ข้างนอกนานๆ มันก็จะเสียได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นน้ำเต้าหู้แล้วจะอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่นะครับ ถ้าอย่างนั้นตู้เย็นเขาจะมีไว้ทำไมนะครับ ตู้เย็นเพื่อที่จะเก็บรักษาให้น้ำเต้าหู้หรือนมนะครับ ได้อยู่ได้นานนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อเป็นน้ำเต้าหู้แล้วนะครับ เราก็พยายามขายให้หมดภายใน ห้าชั่วโมง หกชั่วโมง เจ็ดชั่วโมงนะครับ แต่ไม่เกิน เก้าชั่วโมงนะครับ ให้ขายให้หมดนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาดูขั้นตอน ต่อไปกันนะครับ นี่คือจะไปล้างก่อนแล้วก็จะแช่ก่อนนะครับ จะไปล้างหนึ่ง สอง สามน้ำแล้วก็จะแช่นะครับ โอเคนะครับ นะครับ เราจะล้างก่อนนะครับ ล้างประมาณสักสองน้ำนะครับ ล้างแล้วก็เทน้ำทิ้งนะครับ จะทำให้ดูนะครับ ละเอียดทุกขั้นตอนเลย วันนี้จะปั่นเครื่องนะครับ ปั่นเครื่องปั่นนะครับ เพราะว่ามันน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าทำแค่กิโลเดียวใช้เครื่องปั่นนะครับ นี่เราก็เราก็ล้างให้สะอาดแบบนี้นะครับ น่าจะสักสองน้ำนะครับ จะล้างประมาณสักสองน้ำหรือสามน้ำก็ได้นะครับ มันจะสะอาดสองน้ำก็พอแล้วนะครับ เปิดน้ำให้ท่วมนะครับ ไม่ให้เกินสี่ชั่วโมงนะครับ สามชั่วโมงครึ่งหรือสี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราเปิดแช่น้ำให้ให้ท่วมเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ยากนะครับ การทำน้ำเต้าหู้เนี่ยง่ายที่สุดนะครับ ในบรรดา ทำนะครับ ง่ายที่สุดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเรานะครับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อยากให้ดูคลิปนะครับ การทำนะครับทุกทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าจะถ้าเราจะทำถ้าเราจะเรียนรู้หรือว่าเราจะทำกินทำขายนะครับ ให้เราดูคลิปให้จบนะครับ จบทุกขั้นตอนนะครับ ค่อยลงมือทำนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแค่ครึ่งทางแล้วไปทำนะครับ มีปัญหาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องดูให้จบคลิปนะครับ มันถึงจะไม่เสียเวลานะครับดูให้จบแล้วก็เราเข้าใจแล้วเราค่อยไปลงมือทำให้ทำตามทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็จะไม่มีปัญหานะครับโอเคนะครับนี่เราจะแช่ไว้ประมาณ สี่ไม่เกินสี่ชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงครึ่งถึงสี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ มาดูนะครับน้ำเต้าถั่วนะครับเราแช่ครบเวลาเลยนะครับ สามชั่วโมงสาม สามชั่วโมงครึ่งสี่ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราจะมาล้างนะครับ เราจะมาล้างนะครับ ถ้ามีเปลือกเราก็เก็บเปลือกมันออกนะครับ เราจะล้างได้หลายน้ำนะครับ เราต้องล้างให้สะอาดนะครับถ้างั้นน้ำเต้าหู้เรามันจะแยกนะครับ ถ้างั้นน้ำเต้าหู้เราจะแยกนะครับ นี่ขั้นตอน ก่อนที่เราจะปั่นนะครับ ก่อนที่เราจะปั่นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ถั่วซีกนะครับอันนี้มัน มันราคาถูกนะครับเม็ดมันเลย มันเลยหักมันเลยไม่สวยเท่าไหร่ ไม่เกินสี่ชั่วโมงนะครับ ไม่เกินสี่ชั่วโมงนะครับ อย่าให้เกินสี่ชั่วโมงถ้าเกินสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ถ้าเกินสี่ชั่วโมงนะครับ โอกาสที่จะน้ำเต้าหู้เราจะเสียนะครับจะจะแยกตัวนะครับมีสูงมากนะครับ นะครับ นะครับวิธีล้างนะครับ ไหนมันมันดำๆก็เอาออกนะครับ นี่ถั่วหนึ่งกิโลนะครับ ดูวิธีล้างนะครับ โอเคนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราไป ขั้นตอนปั่นนะครับ ถั่วหนึ่งกิโลนะครับน้ำก็จะใช้น้ำนะครับน้ำอุ่นนะครับค่อนข้างค่อนข้างร้อนนะครับแปดกิโล หรือเก้ากิโลนะครับน้ำอุ่นค่อนข้างร้อนนะครับแปดกิโลถึงเก้ากิโลนะครับต่อถั่วหนึ่งกิโลนะครับ แปดกิโลก็ได้นะครับเก้ากิโลก็ได้นะครับ แต่น้ำแบ่งเป็นสองส่วนนะครับน้ำแบ่งเป็นสองส่วนนะครับแปดกิโลหรือเก้ากิโลนะครับแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับถั่วเรามาถึงขั้นตอนจะเตรียมปั่นนะครับอันนี้ใบเตยนะครับใส่น้อยใส่มากก็แล้วแต่เรานะครับถ้าใส่มากมันก็จะ น้ำเต้าหู้จะเปลี่ยนสีนะครับ ก็ใส่พอประมาณนะครับ แล้วค่อยมาปั่นนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนปั่นนะครับเมื่อเรา เตรียมมาเรียบร้อยนะครับ มาดูนะครับมาดูขั้นตอนปั่นนะครับปั่นน้ำเต้าหู้นะครับ เราจะใช้เครื่องปั่นนี้นะครับเพราะว่าถั่วเรามีน้อยนะครับไม่ได้ใช้เครื่องแยกกากนะครับเราปั่นรอบเดียวนะครับแต่ต้องปั่นให้ละเอียดนะครับ มาดูนะครับ ถั่วหนึ่งกิโลนะครับก็น้ำนะครับน้ำอุ่นค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับ แปดกิโลหรือเก้ากิโลนะครับต่อถั่วหนึ่งกิโลนะครับจะแปดกิโลก็ได้เก้ากิโลนะก็ได้นะครับแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ เพราะเราจะต้องคั้นสองรอบนะครับนี่นะครับ เราจะต้องปั่นให้ละเอียดนะครับ ดูนะครับว่าเราจะต้องปั่นให้ละเอียดประมาณนี้นะครับ นะครับปั่นจนเป็นนมนะครับปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ ไม่ยากนะครับน้ำเต้าหู้ง่ายๆนะครับขอให้ดูตามขั้นตอนที่ทำนะครับ ทำไปตามขั้นตอนที่แนะนำไปนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีคำว่าถั่วมันไม่มีคำว่าน้ำเต้าหู้จะมาแยกนะครับแยกตัวอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราทำถูกหลักถูกต้องนะครับไม่มีคำว่าคำว่าแยกนะครับ ขอให้ดูตั้งแต่ เริ่มต้นนะครับจนจบนะครับ ค่อยมาลงมือทำนะครับ จะไม่มีปัญหานะครับ นะครับการปั่นนะครับ เราต้องปั่นให้ละเอียดนะครับ นะครับ จะต้องปั่นให้ได้ขนาดนี้นะครับ ให้ละเอียดเลยนะครับ มาดูนะครับ เมื่อเราปั่นเสร็จนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราปั่นเสร็จนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราจะคั้นนะครับ เราจะคั้นนะครับ เราจะคั้น อ่าสองรอบนะครับ ถ้าปั่นปั่นเครื่องนะครับ ปั่นรอบเดียวนะครับ แต่คั้นนะครับสองรอบนะครับ กรองหรือคั้นนะครับสองรอบนะครับ น้ำก็แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องคั้นสองรอบนะครับ น้ำค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราปั่นเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ขั้นตอน คั้นนะครับ มาดูนะครับ ผ้าขาวบางถี่นะครับ สองชั้นนะครับ ไม่มีปัญหานะครับกับน้ำเต้าหู้นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ถ้าทำไปตามขั้นตอนนะครับ ไม่มีคำว่าอ่า เมื่อต้มแล้วจะมาแยกน้ำแยกเนื้อนะครับ ไม่นะครับ ไม่มีนะครับ ปัญหานะครับสำหรับมือใหม่ก็ น้ำเต้าหู้แยกนะครับ สาเหตุที่น้ำเต้าหู้แยกนะครับ แยกน้ำนะครับ เพราะว่าเราแช่ถั่วนานเกินไปนะครับ เพราะว่าเราแช่ถั่วนานเกินไป ถ้าแช่ถั่วนานเกินไป มันจะทำให้ถั่วนี่เสียนะครับ จะทำให้ถั่วนี่เสียบูดเน่านะครับ มันก็เลยแยกนะครับ การแช่ถั่วนะครับ ไม่ให้เกินสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ แค่นั้นเองนะครับที่มีปัญหานะครับ ปัญหานะครับที่น้ำเต้าหู้มันเป็นตัวนะครับ ทีนี้มันมันมีจะมีปัญหาคือเป็นตัวกับแยกนะครับ ปัญหาเป็นตัวก็สาเหตุจาก เราใส่น้ำน้อยเกินไปนะครับ เราใส่น้ำน้อยเกินไปนะครับ ถั่วหนึ่งกิโลนะครับ ให้ใช้น้ำประมาณแปดกิโลหรือเก้ากิโลนะครับ ไม่ให้ต่ำกว่านี้นะครับ ให้ขนาดนี้นะครับ แล้วจะไม่มีคำว่า อ่าเป็นตัวหรือแยกนะครับ ถ้าทำไปตามนะครับ ให้ดูคลิปให้จบนะครับ ให้ดูคลิปให้จบ ดูจนเข้าใจนะครับ ถ้าดูไม่จบแล้วเราไปทำมันจะมีปัญหานะครับ โอเคนะครับ เราก็จะคั้นไปแบบนี้นะครับ วิธีขั้นตอนคั้นนะครับ อันนี้คั้นรอบแรกนะครับ อันนี้คั้นรอบแรกนะครับ เราจะคั้นอีกหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งรอบนะครับ น้ำส่วนที่สองนะครับ เราจะคั้นอีกหนึ่งรอบนะครับ ผ้านี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราบีบแล้วมันไม่ออกนะครับ เราต้องไปซักใหม่นะครับ เราต้องไปซักนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ลอดง่ายนะครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่าเราจะต้องทำแบบไหนทำยังไง แต่ละขั้นตอนขั้นตอนนะครับ น้ำเต้าหู้นี่คือง่ายที่สุดเลยนะครับ ไม่มีคำว่ายากเลยนะครับ เพราะว่าเคล็ดลับนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ก็จะบอกไปบอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนจบนะครับ นี่คือขั้นตอน คั้นรอบแรกนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็คั้นรอบที่สองนะครับ มาดูนะครับ เราจะคั้นรอบที่สองนะครับ เมื่อเราคั้นรอบแรกผ่านไปแล้วนะครับ นี่คือ เราคั้นรอบแรกนะครับ เราจะคั้นรอบที่สองนะครับ เราก็ใส่หม้อเหมือนเดิมนะครับ น้ำส่วนที่สองนะครับ น้ำที่เหลือส่วนที่สองนะครับ เราก็จะเทใส่นะครับ ครับ อันนี้น้ำส่วนที่สองนะครับ ที่เรา เราแบ่งไว้เป็นสองส่วนนะครับ เราก็จะคั้นสองรอบนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ ที่เราจะคั้นนะครับ น้ำเต้าหู้ไม่ยากนะครับ ถ้าทำไปตาม ขั้นตอนนะครับ เครื่องปั่นก็ทำได้นะครับ ไม่มีเครื่องแยกกากก็ทำได้นะครับ ใช้เครื่องปั่นเล็กเรานี้นะครับ อันนี้จะคั้นรอบที่สองแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ ใช้ผ้าขาวบาง ถี่นะครับ นะครับ อันนี้รอบที่สอง ก็คั้นเหมือนกับเราคั้นกะทินะครับ ก็คั้นเหมือนกันนะครับ ใช้น้ำอุ่นค่อนข้างร้อนจะดีนะครับ นี่นะครับ ผ้าก็ถ้าเกิดมันไม่รอดนะครับ เราก็ไปซักเท่านั้นเองนะครับ ผ้านี้เราต้องซักบ่อยๆนะครับ ถ้างั้นมันจะไม่รอดนะครับ นี่นะครับ อันที่สองนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอน ต่อไปนะครับ เราจะต้มนะครับ เมื่อเรา เราคั้นเสร็จเราก็จะเอาไปต้มนะครับ ก็สำคัญทุกขั้นตอนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เรายังไม่เคยทำนะครับ ถ้าดูคลิปจบแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะทำขายได้เลยนะครับ อันนี้ทำขายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ดูนะครับ เมื่อ เรา คั้นเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้น้ำเต้าหู้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใบเตยนะครับ ถ้าเราใส่มากสีน้ำเต้าหู้เราก็จะเขียวนะครับ เราก็ต้องใส่พอประมาณนะครับ เห็นไหมครับ น้ำเต้าหู้นะครับ เมื่อเรา คั้นเรียบร้อยนะครับ เราอย่าคนแรงนะครับ มันจะเป็นฟองนะครับ เห็นไหมครับ เราจะไปต้มนะครับทีนี้ น้ำเต้าหู้นะครับ อยากให้อร่อยนะครับ เราก็จะต้องใส่เกลือนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ต่อหนึ่งกิโลนะครับ เกลือนะครับเพื่อ ความมันนะครับ ทีนี้เราจะไปต้มนะครับ ไปดูขั้นตอนต้มนะครับ น้ำตาลนะครับ เราจะใส่ตอนเราต้มก็ได้นะครับ หรือจะไปใส่ตอนขายก็ได้นะครับ น้ำตาลหรือน้ำเชื่อมนะครับ น้ำตาลไม่มีปัญหานะครับ ใส่ตอนไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต้มนะครับ มาดูขั้นตอนต้มนะครับ เราเร่งไฟเต็มที่เลยนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเดือดเร็วเลยนะครับ ขั้นตอนต้มนะครับ ให้เราคนไปหยุดไปคนไปหยุดไปนะครับ อย่าปล่อยนะครับ อย่าปล่อยแล้วก็อย่าหนีนะครับ ห้ามหนีนะครับ เพราะว่าถ้าเราหนีถ้าเราไม่คนนะครับ มันจะทำให้ไหม้นะครับ ถ้าไหม้แล้วแก้ไม่ได้นะครับ ถ้าแก้ก็คือเปลี่ยนหม้อนะครับ ถ้าไหม้ใหม่ๆนะครับ อย่างนี้นะครับ คนไปหยุดไปไม่ให้เกินห้านาทีคนครั้งหนึ่งนะครับ ไม่เกินห้านาทีนะครับ ให้ยืนเฝ้านะครับ อันนี้นะครับ หยุดได้ไม่เกินห้านาทีนะครับ แล้วก็มาคนนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะตั้งเปิดไฟเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็จะคนไปหยุดไปนะครับ